ความปลอดภัยออกจากพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล ขณะที่รถยนต์ของทีมข่าว NBT News Focus ที่จอดอยู่ในระหว่างทำข่าวถูกผู้ไม่หวังดีนะครับเขียนข้อความในลักษณะของการคุกคามสื่อ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ชุมนุมกันอยู่บริเวณรอบทำเนียบรัฐบาล ระดมยิงหัวน็อตแล้วก็ลูกเหล็กเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาล ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารดูแลความเรียบร้อยอยู่ภายใน ส่งผลทำให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างน้อย2คน นอกจากนี้นะครับผู้ชุมนุมบางส่วนก็ยังได้ตัดไฟฟ้าและน้ำประปา เพื่อต้องการตัดน้ำตัดไฟภายในทำเนียบรัฐบาล ขณะที่ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มนะครับได้ตัดรั้วลวดหนามและพยายามปีนเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาล ซึ่งการกระทำทั้งหมดเป็นการกดดันตำรวจ และแกนนำผู้ชุมนุมประกาศกดดันให้ตำรวจออกจากทำเนียบรัฐบาล โดยจะให้ทหารทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในทำเนียบรัฐบาลเท่านั้น เหตุการณ์ความวุ่นวายทั้งหมดเกิดขึ้นนานกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น เนื่องจากตำรวจไม่ได้นำกำลังออกมาผลักดันผู้ชุมนุมให้ออกจากพื้นที่ทำให้ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นะครับ จะเดินทางกลับเพื่อรอคำสั่งของแกนนำอีกครั้ง ขณะที่ทีมข่าว NBT News Focus ได้เข้าแจ้งความกับทางตำรวจนครบาลดุสิตเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ไม่หวังดี ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์หลังพบว่ารถข่าวที่จอดไว้ใกล้กับพื้นที่การชุมนุม บริเวณใกล้กับแยกพาณิชยการถูกผู้ไม่หวังดีนะครับใช้สีเขียนข้อความเกือบรอบคันรถ โดยข้อความเป็นลักษณะของการข่มขู่ในการนำเสนอข่าวและคุกคามสื่อมวลชน เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความพร้อมที่จะประสานกรุงเทพมหานครเพื่อตรวจสอบภาพจากกล้อง CCTV หาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป